เตรียมพร้อมรับมือฤดูฝนนะคะ ในพื้นที่จังหวัดสงขลาจะมีอยู่จุดหนึ่งนะคะ ที่มักจะเจอปัญหาน้ำท่วมขังในช่วงที่มีฝนตกหนัก นั่นก็คือบริเวณ 5 แยกน้ำกระจายนะคะ ในจังหวัดสงขลาค่ะ ล่าสุดวันนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดคุณวงศกรนุ่นชูคันค่ะ ลงพื้นที่ไปติดตามการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังซ้ำซากบริเวณ 5 แยกน้ำกระจาย และก็พื้นที่ชุมชน ในเขตเทศบาลตำบลพะวง แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ แล้วก็มีทีมเจ้าหน้าที่จากสำนักงานป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลา และก็ทีมจากเทศบาลตำบลพะวง และแขวงทางหลวงร่วมกันลงพื้นที่ไปตรวจสอบ ซึ่งสำหรับการลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในครั้งนี้นะคะ บอกว่าเป็นเหตุหนึ่งที่มักจะเจอปัญหาน้ำระบายลงสู่คลองสายหลักได้ค่อนข้างยากลำบากค่ะ ดังนั้นทางจังหวัดจึงได้มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างเร่งด่วน โดยล่าสุดได้มีการเร่งขุดลอกคูระบายน้ำนะคะบริเวณริมถนนสายลพบุรีราเมศ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มักจะเกิดน้ำท่วมขังอยู่บ่อยครั้ง แล้วก็ได้มีการแก้ไขเพื่อให้น้ำระบายลงสู่คลองสายหลักได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น พร้อมกับมีการรับมือกับฤดูฝนนะคะที่กำลังจะมาถึง อีกทั้งยังเป็นการเตรียมพร้อมแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างจริงจัง และก็ครบวงจรในระยะยาวต่อไปด้วยค่ะ เตรียมพร้อมรับมือฤดูฝนนะคะ ในพื้นที่จังหวัดสงขลาจะมีอยู่จุดหนึ่งนะคะ ที่มักจะเจอปัญหาน้ำท่วมขังในช่วงที่มีฝนตกหนัก นั่นก็คือบริเวณ 5 แยกน้ำกระจายนะคะ ในจังหวัดสงขลาค่ะ ล่าสุดวันนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดคุณวงศกรนุ่นชูคันค่ะ ลงพื้นที่ไปติดตามการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังซ้ำซากบริเวณ 5 แยกน้ำกระจาย และก็พื้นที่ชุมชน ในเขตเทศบาลตำบลพะวง แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ แล้วก็มีทีมเจ้าหน้าที่จากสำนักงานป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลา และก็ทีมจากเทศบาลตำบลพะวง และแขวงทางหลวงร่วมกันลงพื้นที่ไปตรวจสอบ ซึ่งสำหรับการลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในครั้งนี้นะคะ บอกว่าเป็นเหตุหนึ่งที่มักจะเจอปัญหาน้ำระบายลงสู่คลองสายหลักได้ค่อนข้างยากลำบากค่ะ ดังนั้นทางจังหวัดจึงได้มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างเร่งด่วน โดยล่าสุดได้มีการเร่งขุดลอกคูระบายน้ำนะคะบริเวณริมถนนสายลพบุรีราเมศ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มักจะเกิดน้ำท่วมขังอยู่บ่อยครั้ง แล้วก็ได้มีการแก้ไขเพื่อให้น้ำระบายลงสู่คลองสายหลักได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น พร้อมกับมีการรับมือกับฤดูฝนนะคะที่กำลังจะมาถึง อีกทั้งยังเป็นการเตรียมพร้อมแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างจริงจัง และก็ครบวงจรในระยะยาวต่อไปด้วยค่ะ